สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับพบกับผมเอ็มคนล่าฝันนะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวรถของน้องนะครับ พอดีน้องเขาไป up size มานะครับ ก็แต่เดิมนี่เป็นเครื่องTF 115นะครับ เป็นเจ้าโลกนะครับ แต่น้องเขาไป up มาเป็น ลูก150นะครับ150 DI นะครับ ก็ เดี๋ยวมาถามน้องนะครับ ว่าทำอะไรไปบ้างหมดไปเท่าไหร่นะครับ ก็ น้องก็อยู่ตรงนี้แหละครับ นะครับ
เออสวัสดีครับ <laughs> ถามเขาอยู่
นี่ก็ สั่งปลอกลูกแหวนมาจากไหนนี่
ร้านบวรครับสุโขทัย
อ๋อร้านบวรนะครับ ราคาเท่าไหร่
น่าจะ 2,000 กว่าบาท3,000นี่แหละครับไม่แน่ใจช่างเขา
ปลอกลูกแหวนประมาณ 3,000อ๋อ เอามานี่ใส่ได้เลยบ่
ได้เลย
อ๋อจากโรงกลึงบวรนะครับ ปลอกลูกแหวนแล้วก็ มีอะไรบ้างเนาะฝาซื้อมาเท่าไหร่ฝาสูบ
2,000
ฝาของอะไร 2,000
110
ฝาของ110 DI 2,000 กว่าบาทเนาะแล้วก็
อัพสเต็ปเดิม
อ๋อขออัพสเต็ปเดิมนะครับ นี่ก็ ท่อนี้โอ้ยอย่างชอบครับทำเองนะเพิ่งทำเสร็จ ก็ หัวฉีดของอะไรแล้วเนาะหัวฉีดนี่
ในของ120ใหญ่
120รูใหญ่ โอ้ของ120ปั๊มก็
ไม่แน่ใจเหมือนกันช่าง
อ๋อ
อันนี้ช่างซื้อมา
ช่างซื้อมา ไปทำที่ไหนเนาะนี่ โอ้ย
บ้าน ทุ่งชัยครับ
นี่แหละ เนาะช่างเนาะนี่เนาะหัวไฟเทคทีมนะครับเป็นคนทำให้
ตามเพจได้เลยครับ
ก็ มีอะไรอีกเนาะสปริง
สปริงก็
อันเดิมหรือว่าอันใหม่
สปริงเดิม
โอ้สปริงเดิมสปริงเดิมนี่ใช้มาพร้อมกับของผมนะตัวนี้ก็จะเป็นของพี่เบลสปริงซิ่งนะครับสปริงเดิม ใช้ติดเครื่องมาก่อนแล้วนะครับ แล้วสปริงวาล์ว
สปริงวาล์วก็สปริงเดิม
สปริงวาล์วก็สปริงเดิมนะครับโอ้แต่ว่าใช้มาในหลายปีแล้วนะ ก็ เบ็ดเสร็จนี่หมดไปเท่าไหร่นะ
15,000 16,000นี่แหละครับ
โอ้ประมาณ 15,000 16,000ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ <coughs> แล้วมันใช้ดีกว่าเดิมไหม
ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ แรงติดมือ
โอ้แรงติดมือนะครับเขาบอกน้อง
กำลังเหลือ
ติดมือเลย ถ้าเทียบกับ150มาจากร้านนี่เหมือนกันไหม
น่าจะคล้ายๆครับแต่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอ้ หอบเหมือนกันไหมนี่
หอบน้อย
หอบน้อยโอ้เดี๋ยวฟังเสียงนะครับเอาเดี๋ยวฟังเสียง เดี๋ยวให้รถเกี่ยวเข้าไปก่อนเนาะมารีวิวตรงรถเกี่ยวนะครับ มันก็อาจจะดังหน่อยๆนะครับ ก็ เดี๋ยว รถเกี่ยวไปเดี๋ยวก็จะให้ติดเครื่องนะครับ ก็คันนี้ก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ นี่ของพ่อน้องจรวดนะครับ เดี๋ยวให้ติดเครื่องให้ฟังนะครับ ก็ ถ้าใครอยากอัพก็ติดต่อมาได้ครับทางหัวไฟเทคทีมนะครับ เป็นช่างที่ ทำให้นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ แต่ก่อนนี่ก็ใช้ ลูก115เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าพอมันเก่าเนาะก็ up size นะครับ ก็พอดี น้องเขาเปลี่ยน ลูกปืนเปลี่ยนอะไรด้วยนะครับ มันก็เลย ราคาก็เลยสูงหน่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวให้น้องติดเครื่องครับ ครับก็น้องจะติดเครื่องให้ดูนะครับว่า เสียงยังไงนะครับ โอ้ แต่ก่อนนี่น้องใส่ท่อดังนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะมาเปลี่ยนเป็นท่อเดิมวันนี้นะครับ ผมนี่ยังชอบในปลายเนี่ย อ๋อ ไม่หอบเท่าไรนะครับ แต่ว่าตอนขับนี่หอบดีกว่าของผมนะครับ แรงเบอร์นิ่ง แรงเบอร์นิ่ง โอ้ยติดมือเลยนะครับ โอ้ใช้ได้ครับ ดีไม่ดีของผมนี่เทียบไม่ติดเนาะ
ครับเบาอยู่
ใช้ได้ใช้ได้
เบา
ไม่ค่อยมีเวลาถ้ามีเวลานี่จะให้จัดสักหนึ่งเสาไฟฟ้าให้ดูนะ เนมครับ วินหน้านี่6นะครับข้างข้างนี่7นะครับ ส่วนตัวไหนนั่น6นะครับ ใช้เป็น ระบบ2ลูกเตะนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น6นิ้วนะครับ หน้า7หลัง6แล้วก็หน้า6หลัง10นะครับ แล้ว น้ำมันมัน กินเยอะกว่าเดิมไหมหรือว่ายังไงหรือว่าเท่าเดิม
งั้นเท่าเดิมนะ
เท่าเดิมแต่ว่าได้แรงกว่าเดิมนะครับโอ้ย
ระบบใหม่ประหยัดขึ้นมาหน่อย
ระบบใหม่ นิ่มมากครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะให้ น้องเขาขับให้ดูนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับ ตัวนี้ก็น้องเขาทำสเต็ปเดิมเนาะก็พวกแคมพวกอะไรก็เป็นแคมตัวเดิมลูกเบี้ยวเดิมนะครับสเต็ปใช้งานนะครับ ครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ